ครับสวัสดีครับเพื่อนๆผมปรีชานะครับจากช่องขายที่ดูที่ .com นะครับวันนี้นะผมมาลงพื้นที่นะครับตำบลวังดาลอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับที่ดินผืนนี้ครับอย่างที่เห็นนะครับด้านข้างเราตรงนี้ครับมีการจัดล็อกไปแล้วครับล็อกละประมาณ200ตารางวา ที่ทางพี่ทางทีมงานนะครับได้ขายไป ล็อกละ190,000นะครับ190,000 200,000นะครับเป็นบางแปลงตอนนี้ใกล้หมดแล้วล่ะแต่ของผมนะอยู่ตรงนี้นะครับจากเสานี้นะครับเนี่ยเสานี้นะครับ ติดถนน เส้นนี้เลย กว้าง8เมตรครับกว้าง8เมตรนะ จากเสานี้นะครับ ไปถึงเสานู่นครับ มีอีกเสาหนึ่ง เดี๋ยวสักครู่นะครับช้าหน่อย <laughs> เพราะเลนส์กล้องกำลังโฟกัสอยู่ครับ ไหนนั่นนะครับถึงเสานั้นครับ นะ ก็คือ1ไร่2งาน66ตารางวานะครับที่ดินผืนนี้ครับขายเหมาแปลงเลยครับ ราคา 390,000 ครับเปิดไปเลยนะ 390,000 1ไร่2งาน1ไร่2งานนะครับ66ตารางวานะครับเกือบไร่3งานนะครับเกือบ2ไร่นะครับเหมาแปลงครับ 390,000 นะครับมีเพื่อนบ้านแน่นอนชัดเจนครับมีเพื่อนบ้านนะครับ เข้าออกก็สะดวกนะครับ เข้าออกทางนี้ได้สบายครับห่างจากคอนกรีตมานิดเดียวเองครับมีเพื่อนบ้านนั่นก็มีเพื่อนข้างในก็มีเพื่อนบ้านครับด้านหน้าเราเนี่ยเป็นสวนทุเรียนนะครับสวนทุเรียนที่เขามีการลงกล้วยลงอะไรขุดโคกไว้หมดแล้วนะครับนะ เนี่ยอยากให้คุณมาดูนะครับใครสนใจที่ดินนะที่ไม่ต้องถมเลยนะครับไม่ต้องถมพื้นที่เสมอถนนเลยนะ คุณมาถึงคุณปลูกบ้านอยู่ทำบรรยากาศสวยๆเหมือนบ้านด้านข้างๆได้เลยนะครับ นะ จากนี้ทะลุออกไปถนนลาดยางนิดเดียวนะครับ ที่เราสามารถทะลุไปได้นะครับนะ เดี๋ยวมาดูเพื่อนบ้านก่อนนะครับที่เขา มีการซื้อขายกันไปนะครับ ตรงนี้ครับตรงนี้เขาขาย ไร่ละ 300,000 ครับ5ไร่นะครับเหมาแปลงคิดดู คือตรงนี้ก็2งาน 190,000 ครับก็ลองบวกลบดูนะครับข้างในนี้ก็มีเพื่อนบ้านนะครับเนี่ยข้างในนี้ก็มีเพื่อนบ้านนะครับ นะ ลองเปรียบเทียบราคาแล้วที่ของผมที่นำเสนอถูกนะครับถูกเพราะว่าราคา ไร่2งานกว่าๆแค่ 390,000 เนี่ย มันเป็นอะไรที่ พูดง่ายๆว่า6 4 6งาน6งานกว่าๆแล้วราคา 390,000 เหมาแปลง โอ้โห นะที่ไม่ต้องถมมีไฟฟ้าเพื่อนบ้านอะไรพร้อมทุกอย่างเลยนะครับ นะ ใครสนใจก็กิ้งก้างมันครับของดีราคาถูกอีกหนึ่งแปลงครับอยากนำเสนอครับ วังดาลกบินทร์บุรีกำลังบูมนะครับตอนนี้จับจองได้นะครับขอบคุณมากครับ